สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นักไตรพ่อลูกสามนะครับวันนี้เราอยู่กับ ASICS Superblast 2 นะครับในช่วงปลายปี 2025 แบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าช้าไปหรือเปล่านะครับกับการ ซื้อรองเท้าคู่นี้มาซ้อมวิ่งแล้วก็ซ้อมไตรกีฬานะครับกับ ASICS Superblast 2 นะครับสีนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสี OG เปิดตัวมาปีครึ่งแล้วนะครับแต่คลิปนี้ครับเราไปดูกันว่าทำไมผมถึงเลือกรองเท้าคู่นี้มาใส่ซ้อมในปี 2025 แบบนี้นะครับไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ารองเท้าตัว ASICS Superblast 2 คู่นี้นะครับผมซื้อมาด้วยตัวเองนะไม่ได้มีสปอนเซอร์หรืออะไรนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรองเท้าที่อยากได้มาตั้งแต่ออกสี OG นะครับหรือสีที่เป็นพื้นสีส้มนะครับด้านบนเป็นสีเทาเนี่ยอยากได้มาตั้งแต่เปิดตัวเมื่อประมาณสักกรกฎาคมปี 2024 หรือปีที่แล้วแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ซื้อก็ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะอยากได้เพราะว่า ไปลองมาหลายครั้งมากนะครับไม่ว่าจะเป็นไปลองที่ASICS Store เองก็ตามนะครับหรือจะไปลองกันที่ร้านรองเท้ารุ่นน้องของผมนะครับก็คือ Run to Paradise เนาะไปลองมาแล้วหลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่าพิจารณาอยู่ 2-3 เรื่องครับ เรื่องหนึ่งก็คือว่าพอลองใส่แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันหน้าตามันไม่เข้ากับตัวเรา อันนี้ก็เป็นส่วนบุคคลนะคือลองแล้วรู้สึกว่ามันตัวรองเท้ามันดูใหญ่อะพอใส่แล้วรู้สึกว่าแบบเราดูเป็นคนเท้าโตนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือไซส์ที่ผมใส่เนี่ยผมใส่ไซส์ของ ASICS นะจะเป็นไซส์ 10.5 นะครับหรือ 28.25 มันก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก นะครับพอใส่แล้วรู้สึกว่าเป็นคนเท้าโตครับรู้สึกมันไม่เข้าก็เลยไม่เคยซื้อมาตลอดนะครับแต่จริงๆแล้วตัวเทคโนโลยีหรือว่าตัวที่ เคลมกันหรือเพื่อนๆหลายคนที่เขาใส่กันมาแล้วร่วมปีเนี่ยก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันนะว่ามันเป็นรองเท้า super trainer เนาะหลายคนก็คงได้ยินคำนี้ มาบ้างแล้วล่ะกับคำว่า super trainer ก็คือเป็นรองเท้าที่แบบยืดหยุ่นใส่ได้หลากหลายในชีวิตประจำวันที่สำคัญคือมันไม่มีคาร์บอนอยู่ในตัวรองเท้านะครับซึ่งผมอยากได้มากๆเพราะว่าเราเนี่ยมีรองเท้า racing หรือแม้กระทั่งเป็นรองเท้า training อย่าง Magic Speed เองก็ตามเนี่ยมันก็มีพื้นคาร์บอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้การฝึกซ้อมวิ่งหลายๆ ครั้งเนี่ยที่บางครั้งต้องการ recovery หรือว่าต้องการที่จะวิ่ง easy เนี่ยเราก็ต้องวิ่งอยู่บนรองเท้าที่มีพื้นคาร์บอนตลอดเวลานะครับอันนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าแบบ เรามีการซ้อมในกีฬาร่วมกับการเล่นกีฬาอื่นๆด้วยเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าแบบขามันมีการล้าเราต้องการอยากได้รองเท้าแบบนี้ก็เล็งมานานแล้วครับก็เลยสุดท้ายอดใจไม่ไหวครับแล้วถามว่าทำไมซื้อในปี 2025 ที่มัน late แบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเพราะว่าราคามันลดลงแล้วนะครับอาจจะเป็นการลดเพื่อรอเปิดตัว รุ่นใหม่หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเนื่องจากราคามันลดลงแล้ว เพราะราคาปีที่แล้วเนี่ยตอนเปิดตัวมัน 7,700 นะ ก็เลย พอใส่แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่เข้ากับเท้าเราเนี่ยมันไม่เข้ากับสรีระเราใส่แล้วมันดูใหญ่อะไรเงี้ยดูไม่ค่อยสวยเนาะก็เลยไม่ซื้อครับ แต่ว่าพอราคามันลดลงมาในช่วงแบบปลายรุ่นแบบนี้นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าอยากได้ แล้วก็รู้สึกว่าแบบราคาเนี้ยมันคุ้มค่าที่จะเอามาลองแหละนะครับแน่นอนครับว่าสำหรับคนที่รับชมช่องของเราอยู่นะครับ ก็คือนักไตรพ่อลูกสามอย่างผมนะครับ ก็เราเป็นนักไตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวการทดสอบการรีวิวในการ test ของวันนี้นะครับ เราก็จะเอาไป test กับการวิ่งแบบ pure ๆนะครับ แล้วก็เอาไป test กับการวิ่งหลังปั่นจักรยานนะครับ แล้วก็ test กับการไม่ใส่ถุงเท้านะครับ ที่เป็นสไตล์ของนักไตรกีฬาอย่างเราที่ต้องประสบนะครับในการใช้งานในสถานการณ์จริง ๆ นะครับ ดูว่าเรามันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่เคยใช้นะครับ ก็นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกกับ Superblast 2 ครับ สำหรับการ test เอารองเท้า Superblast 2 มาทำ brick นะครับหรือการเอามาวิ่งหลังปั่นจักรยานในวันนี้นะครับก็ ลองทำกับการปั่นจักรยานบนเทรนเนอร์นะประมาณ 2 ชั่วโมงนะก็ปั่นก็อยู่ใน average วัตต์อยู่ประมาณสัก 180 นะครับก็พอสมควรแหละแล้วก็ มาลองวิ่งอยู่ประมาณสัก 20 นาทีโดยการทดสอบก็จะไม่ใส่ถุงเท้าเลยนะครับเพื่อดูว่าเนี่ยถ้าเราเป็นนักไตรกีฬาเนาะที่เราจะต้องบางครั้งเนี่ยเราลงระยะสั้นที่เราไม่ได้ใส่ถุงเท้าอะไรเงี้ยรองเท้าตัว Superblast 2เนี่ยมันก็จะกัดไหมนะครับก็ อันนี้คือการ test ของ วันนี้นะวิ่งอยู่ประมาณ 20 นาทีแล้วก็พยายามจะไต่ความเร็วนะครับในช่วง 5 นาทีขึ้นไปเรื่อยๆนะประมาณสัก4เซตเนาะแบบไม่ได้พักนะทำแบบต่อเนื่องนะครับเพื่อจะดูว่าความเร็วที่สูงขึ้นแล้วก็โซนหัวใจที่ค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยความรู้สึกกับตัว Superblast 2เนี่ยมันรู้สึกยังไงบ้างในแต่ละช่วงความเร็วนะครับที่แตกต่างกันครับ ในช่วงความเร็วที่เร่งทำความเร็วแบบว่าสูงหน่อยนะครับในช่วงประมาณ5นาทีสุดท้ายที่ทดลองทดสอบดูนะครับก็คือพยายามวิ่งก็คือไต่ขึ้นไปถึงประมาณสัก420อะไรประมาณนี้นะครับในช่วงเพจ420รู้สึกว่ามันไม่ค่อย comfort แล้วนะครับความสบายความอะไรความ พูดง่ายๆว่ารองเท้ามันไม่ได้ดีไซน์มาเพื่อความเร็วในระดับที่เรา ระดับความเร็วของเราความเร็วสูงของเรานะครับ ก็ มันทำให้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยถ้าเราจะก้าวสั้นทำความเร็วด้วยรอบมันก็เร่งไม่ค่อยขึ้นนะครับ ในส่วนของถ้าเป็นพยายามที่จะก้าวยาวนะก้าวยาว ก็ไม่ค่อยจะรู้สึกสบายมากนักนะครับเพราะฉะนั้นก็คือมันไม่เหมาะกับการเอาไปทำความเร็วแบบว่าในช่วงแบบสัก 4 2 0 4 3 0เลยประมาณนี้นะครับสำหรับอันนี้ก็จะเป็นการ test แบบว่าจากความรู้สึกส่วนตัวนะครับ สรุปสั้นสำหรับ Superblast 2สำหรับนักไตรกีฬานะครับ ก็วิ่งอยู่ในโซนประมาณสัก comfort ครับ ประมาณ สำหรับผมมาวิ่งอยู่ประมาณสัก pace 5 ต้นๆ 5 นิดๆเลยนะครับ ขี่ประมาณช่วง 5 อะไรเงี้ยก็ดีมากๆครับ แล้วก็หลังจากการ test วิ่ง หลังปั่นจักรยานเนาะปั่นจักรยานมาประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วก็มาลองวิ่งอยู่ประมาณสัก 20 นาทีนะครับ ค่อยๆไต่ความเร็วขึ้นนะก็ไม่เจออาการกัดนะครับรองเท้าก็ไม่ได้กัดอะไรไม่ได้ใส่ถุงเท้าด้วยนะครับ ก็คือลองเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ก็ถือว่าแบบตัว cushion นะตัวโฟมตัว pad ต่างๆ ที่แบบว่าอยู่รอบๆเท้ามันก็ช่วย support ไม่ให้เกิดอาการกัดหรือบาดเจ็บครับ